สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟整嘢俾大家睇，又整餸俾大家睇。วันนี้จะมาทำยำให้ดูจ้า ยำหอยแมลงภู่นะคะ มีหอยแมลงภู่จ้า 呢個係青口嚟㗎，淥咗啦吓。อันนี้ก็จะลวกแล้วนะคะ ลวกแล้วมาทำยำ มาทำยำกันจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นเส้นถั่วเขียว 呢個係綠豆啊，綠豆粉㗎吓。อันนี้เป็นเส้นถั่วเขียวนะคะ ไม่ใช่วุ้นเส้นนะคะ อันนี้มันเป็นเส้นถั่วเขียวจ้ะ 綠豆粉淥咗啦吓，呢個淥咗㗎啦，อันนี้ก็ลวกสุกแล้วนะคะ เรามาดูเครื่องต่างๆ กันเลยจ้า <coughs> 我哋再睇啲其他材料，ก็จะมีมะเขือเทศ มีผักชี มีหอมใหญ่ซอย แล้วก็มีพริกขี้หนูนะคะ 有番茄啦，有芫茜啦，有洋蔥啦，有辣椒啦。 ยำ อันนี้ยำเป็นน้ำพริกเผานะคะ ยำน้ำพริกเผาคือน้ำพริกเผาที่เป็นขวดนะคะ น้ำพริกเผาแม่ประนอม เราจะใส่น้ำพริกเผาแม่ประนอมนะคะ 呢個係辣椒，辣椒膏，買翻嚟嘅，同埋自己整㗎。อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกเผาที่ทำเองนะคะ เราจะใส่สองอย่าง สูตรของแม่ประนอมนี่จะไม่เผ็ดนะคะ จะมีรสหวานนะคะ อันนี้ก็จะมีรสเผ็ดนะคะ ที่ทำเอง อันนี้เป็นน้ำพริกเผาที่ทำเองจ้า น้ำพริกเผาที่ทำเองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ 呢個自己整㗎吓，辣椒膏自己整㗎吓，自己整 อันนี้เป็นทำเองจ้า อันนี้เป็นน้ำพริกเผาทำเองนะคะ สูตรทำเองก็จะมีรสเผ็ดจ้า เรามาทำกันเลยจ้าพี่น้อง เรามาทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ำพริกเผาแม่ประนอมเข้าไปก่อน เราก็จะมาใส่น้ำพริกเผาแม่ประนอมเข้าไปจัก 2 ช้อน ใส่เข้าไป 2 ช้อนจ้ะ อันนี้มันจะมีรสหวานนะคะ เราใส่ 2 ช้อนเข้าไป ตามด้วยน้ำพริกเผาของตัวเองที่ทำนะคะ น้ำพริกเผาของตัวเองที่ทำเนี่ยคือมันมีรสเผ็ด เราจะใส่แค่ช้อนเดียวจ้ะ ใส่แค่ช้อนเดียวนะคะ เราจะใส่แค่ช้อนเดียวเพราะว่ามีรสเผ็ดจ้า อันนี้ทำให้ลูกสาวกินจ้า ทำให้ลูกสาวนะคะ ตามด้วยน้ำปลา 落啲魚露落去啦，ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะ ตามด้วยน้ำมะนาว 落啲青檸落去 ตามด้วยน้ำมะนาว ตามด้วยน้ำตาลจ้ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 落啲糖落去啦 ก็จะยำออกรสเปรี้ยวหวานๆ นะคะ เปรี้ยวๆ หวานๆ จ้า ทีนี้ก็คนให้เข้ากันจ้ะ เราจะใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปด้วยจ้า ใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปด้วยนะคะ 落啲醃咗嗰啲蒜頭啊，蒜頭汁，淨係愛汁嘅啫。เราจะใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปสัก 2 ช้อน 2 ช้อนพอจ้า น้ำกระเทียมดองนะคะ คนให้เข้ากันจ้า 咁啊撈一齊啊，撈勻佢啊，撈勻佢跟住就試味。เราคนให้เข้ากันแล้วทีนี้เรามาชิมจ้าว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ คนให้เข้ากัน 撈埋一齊先 คนให้เข้ากันก่อนจ้า ก็จะยำออกรสเผ็ดนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทำให้ลูกสาวจ้า สูตรนี้อร่อยมากเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็จะใส่ผักชีนะคะ ไม่ใส่ขึ้นฉ่ายจ้ะ ยำน้ำพริกเผาเนี่ย ส่วนมากแล้วจะใส่ผักชีจ้ะ ไม่ใส่ขึ้นฉ่ายนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน ชิมจ้ะ เปรี้ยวแล้วแต่ยังไม่หวาน เค็มแล้ว เปรี้ยวเค็มแล้วแต่ยังไม่หวานนะคะ ขอเพิ่มน้ำตาลอีกสักช้อนกว่าๆ เพิ่มน้ำตาลอีกสักช้อนครึ่ง ทีนี้เราก็ใส่หอยแมลงภู่เข้าไปจ้ะ 落啲青口落去啦 ใส่เส้นเข้าไปจ้ะ ใส่เส้นเข้าไปนะคะ ใส่เส้นเข้าไปจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ขาดคือขาดรสเผ็ดจ้ะ ขาดรสเผ็ด เดี๋ยวเราจะมาใส่พริก จานก็ทีหลัง มันไม่เผ็ดนะคะ แล้วทีนี้เราจะใส่พริกขี้หนูซอยเข้าไปจ้ะ เสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมจ้ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ 咁啊，落啲辣椒落去，佢就會有啲辣，少少辣味啊。เรามาชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าเราใส่พริกขี้หนูเข้าไปแล้ว <coughs> ใส่พริกขี้หนูเข้าไปแล้วทีนี้มันจะมีรสเผ็ดนิดหน่อย เพราะว่าลูกสาวกินเผ็ดนิดหน่อยจ้า ไม่เผ็ดมากนะคะ คือน้ำพริกเผาที่ทำเองนั้นมันมีรสเผ็ดอยู่แล้วจ้ะ ทีนี้เรามาชิมจ้ะ อร่อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่เครื่องต่างๆ ลงไปนะคะ 咁啊落其他材料落去啦。ขอใส่ถุงมือก่อนนะคะ 戴啲手套啦 ใส่ถุงมือก่อนจ้า เลยมาขย้ำจ้ะ ขย้ำเลยนะคะ เราใส่เครื่องต่างๆ เข้าไปแล้วรสชาติมันก็จะเปลี่ยนจ้า ขย้ำให้เครื่องมันเข้ากันก่อนนะคะ เผ็ดนิดๆ ไม่เผ็ดมาก ขย้ำให้เข้ากันก่อนจ้า เดี๋ยวมาชิมจ้ะ 咁啊，一陣再試味啊，撈勻佢先。โอ้ สีสันน่ากินมากเลยจ้ะ ทีนี้มาชิมจ้ะ มา試一試味先。 อร่อยแล้ว อร่อยมาก อร่อยออกมันๆ เผ็ดนิดหน่อย จะมีรสเปรี้ยวเนี่ยพอดี รสหวานพอดี แล้วจะออก เพราะว่าเราใส่น้ำพริกเผาเข้าไป มันจะออกมันนิดๆ เพราะว่ามันมีน้ำมันนะคะ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพแล้วจ้ะ 咁啊，完成㗎啦，全部完成㗎啦，เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า มาให้ดูนะคะ เสร็จสรรพน่ารับประทานมากเลยจ้า อร่อยมากเลยจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า โอเค啦，大家完成啦吓，搞掂啦，ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย。